สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับสู่คืนหนึ่งมีผี เรื่องเล่าในค่ำคืนนี้ถูกส่งมาจากคุณเจ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวคุณเจเองโดยตรง ในสมัยที่ท่านยังครองผ้าเหลือง เป็นพระใหม่ที่เพิ่งบวชได้ไม่นาน มันเป็นเรื่องราวของการใส่บาตรกิจวัตรอันงดงามของชาวพุทธ แต่สำหรับการบิณฑบาตในครั้งนั้น มันได้ทิ้งความทรงจำอันน่าสะพรึงกลัว ติดตามตัวคุณเจมาจนถึงทุกวันนี้ เรื่องนี้มีชื่อว่า ผีใส่บาตร ก่อนที่เราจะเดินทางย้อนกลับไปยังหมู่บ้านเล็กๆ แห่งนั้น ผมขอเวลาสักครู่ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวสยองขวัญที่เน้นบรรยากาศสมจริง และความหลอนที่ค่อยๆ กัดกินหัวใจ ช่วยกดไลค์และกด subscribe ให้กับช่องคืนหนึ่งมีผีของเราด้วยนะครับ ทุกการสนับสนุนของคุณคือกำลังใจให้เราออกตามหาเรื่องเล่าในคืนต่อๆไป เอาล่ะ ปิดไฟ ดึงผ้าห่มขึ้นมา และขอให้แน่ใจว่าเสียงเดียวที่คุณได้ยินในตอนนี้ คือเสียงของผม บทที่หนึ่ง พระใหม่กับกิจวัตรท้ายหมู่บ้าน ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ผม คุณเจ ตัดสินใจบวชทดแทนคุณบิดามารดา ตามความตั้งใจที่วัดป่าแห่งหนึ่งในต่างจังหวัด ซึ่งเป็นวัดที่ค่อนข้างเงียบสงบ และเคร่งครัดในพระธรรมวินัย ผมในฐานะหลวงพี่เจ พระใหม่ที่ยังเก้เก้กังกังกับทุกสิ่ง ทั้งการนุ่งห่มจีวร การท่องบทสวด หรือแม้แต่การเดินสำรวมในยามเช้า ในช่วงสัปดาห์แรกของการบวช กิจวัตรที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง คือการออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ในตอนเช้ามืด ผมได้รับความเมตตาจากหลวงตามี พระมหาเถระผู้มีพรรษาสูงสุดในวัด ท่านเป็นพระที่เงียบขรึม ดวงตาของท่านลุ่มลึกและสงบนิ่งอยู่เสมอ แต่แฝงไว้ด้วยความเมตตา ท่านอาสาเป็นผู้นำผมออกบิณฑบาตเพื่อสอนธรรมเนียมและข้อปฏิบัติที่ถูกต้อง คุณเจ หลวงตามีเรียกผมด้วยชื่อเดิมในเช้าวันแรก การเดินบิณฑบาตคือการเดินโปรดสัตว์ เราไม่ได้ไปเพื่อขอ แต่เราไปเพื่อให้โอกาสพวกเขาได้ทำบุญ สำรวมสายตาไว้ มองต่ำแค่พอเห็นทางเดิน อย่าสอดสาย อย่ากังวล ผมน้อมรับคำสอน ตีสี่ครึ่งของทุกวัน เสียงระฆังจะปลุกเราจากความเงียบ อากาศเย็นเยือกของชนบทบาดผิวกาย ผมกับหลวงตามีจะสะพายบาตรเดินเท้าเปล่าออกจากวัด มุ่งหน้าสู่หมู่บ้านที่อยู่ห่างออกไปราวหนึ่งกิโลเมตร เส้นทางบิณฑบาตของเราจะเริ่มจากหัวหมู่บ้าน ไล่ไปทีละหลัง จนสุดสายที่บ้านหลังสุดท้ายท้ายหมู่บ้าน บ้านหลังนั้นเป็นบ้านไม้เก่าคร่ำคร่าสองชั้น ทรุดโทรมตามกาลเวลา ตั้งโดดเดี่ยวอยู่เกือบริมป่าช้าเก่าของหมู่บ้าน รั้วผุพังและมีเถาวัลย์ปกคลุมจนรกชัด ชาวบ้านคนอื่นๆบอกว่า บ้านหลังนี้มียายแก่ๆคนหนึ่งอาศัยอยู่เพียงลำพัง แกชื่ออะไรไม่มีใครแน่ใจนัก ส่วนใหญ่เรียกแกสั้นๆว่า ยายท้ายบ้าน แกเป็นคนเก็บตัวไม่สุงสิงกับใคร และไม่มีญาติพี่น้องที่ไหน เช้าวันแรกเมื่อผมกับหลวงตามีเดินมาถึงหน้าบ้านหลังนั้น ประตูไม้เก่าๆก็แง้มเปิดออก ร่างของหญิงชราคนหนึ่งค่อยๆประคองถาดอาหารออกมาด้วยท่าทางเชื่องช้า แกดูชราภาพมาก ผิวหนังเหี่ยวย่น ใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอยลึก แต่ดวงตาดูแจ่มใส แกยิ้มให้เราน้อยๆ เป็นยิ้มที่ดูใจดี นิมนต์ค่ะหลวงตา หลวงพี่ เสียงแกแหบพร่าเล็กน้อย ผมเปิดฝาบาตรยายค่อยๆ ตักข้าวสวยร้อนๆ ที่ควันยังกรุ่น ใส่ลงในบาตรตามด้วยกับข้าวง่ายๆหนึ่งอย่าง เป็นแกงจืดฟักใส่หมูสับ ทุกอย่างดูสะอาดสะอ้านและน่าฉัน ยะถาวาริวหาปูรา หลวงตามีเริ่มให้พร ผมก็สวดตามท่าน ยายแก่นั่งพนมมือรับพรด้วยความสงบนิ่ง ดวงตาจดจ้องอยู่ที่บาตรพระ เมื่อพรจบ แก่ก็ก้มลงกราบอย่างนอบน้อม วันที่สองก็ยังเป็นเช่นเดิม ข้าวสวยร้อนๆกับไข่พะโล้ วันที่สามข้าวสวยร้อนๆกับผัดผัก ทุกอย่างดำเนินไปอย่างปกติ หลวงพี่เจคนนี้เริ่มคุ้นชินกับกิจวัตรและเริ่มรู้สึกชื่นชมในศรัทธาของยายท้ายบ้าน ที่แม้จะแก่ชราและอยู่โดดเดี่ยว แต่ก็ไม่เคยขาดการทำบุญใส่บาตรเลยแม้แต่วันเดียว ผมไม่รู้เลยว่า ความปกตินั้นกำลังจะจบลงในเช้าวันนั้นเอง
บทที่สองกลิ่นและสายตาที่เปลี่ยนไป เช้าวันที่สี่ อากาศในเช้านั้นรู้สึกต่างออกไป มันอับชื้นและหนักอึ้งกว่าปกติ ผมกับหลวงตามีเดินมาตามเส้นทางเดิม รับบาตรจากชาวบ้านมาเรื่อยๆ จนกระทั่งเราเข้าใกล้เขตบ้านหลังสุดท้ายท้ายหมู่บ้าน สิ่งแรกที่ปะทะจมูกผมไม่ใช่กลิ่นควันจากเตาถ่าน หรือกลิ่นกับข้าวหอมๆอย่างทุกวัน แต่มันเป็นกลิ่น กลิ่นประหลาด มันเป็นกลิ่นอับชื้นจางๆ คล้ายกลิ่นเสื้อผ้าที่ตากไม่แห้งสนิท แต่ก็มีกลิ่นหวานเลี่ยนจางๆปนอยู่ด้วย เป็นกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์อย่างบอกไม่ถูก ผมขมวดคิ้วเล็กน้อย หันไปมองหลวงตามี แต่ท่านก็ยังคงสำรวมนิ่งเช่นเดิม สงสัยแถวนี้จะมีอะไรตาย ผมคิดในใจ พยายามไม่ใส่ใจกับกลิ่นนั้น เมื่อเรามาหยุดยืนที่หน้าบ้าน ประตูก็แง้มเปิดออกช้ากว่าทุกวัน ร่างของยายค่อยๆโผล่ออกมา วินาทีแรกที่ผมเห็นแกในเช้านี้ ผมรู้สึกสะดุดใจอย่างประหลาด ยายดู ซีดกว่าปกติ ผิวหนังที่เหี่ยวย่นของแกในเช้านี้ ดูเหมือนจะตึงขึ้นเล็กน้อย แต่เป็นความตึงแบบขาวซีด คล้ายกระดาษไขที่เปียกน้ำ ดวงตาของแกที่เคยแจ่มใส วันนี้ดูขุ่นมัวลงเล็กน้อย และแกดูเคลื่อนไหว ช้ากว่าเดิมมาก ช้าจนผิดสังเกต ราวกับทุกย่างก้าวต้องใช้ความพยายามอย่างมหาศาล
นิมนต์ค่ะ เสียงของแกเบาหวิวและแหบแห้งกว่าเดิม ผมเปิดฝาบาตรยายค่อยๆยกทัพพีขึ้นตักข้าว สิ่งที่ผมสังเกตเห็นต่อไปคือ ข้าวในหม้อของแกครับ ปกติข้าวของยายจะร้อนจนมีควันกรุ่น แต่เช้านี้ไม่มีควันเลยแม้แต่น้อย ข้าวในหม้อดูจับตัวเป็นก้อนเล็กน้อย และมีสีเหลืองคล้ำจางๆ แต่มันไม่ใช่ข้าวผัดขมิ้น มันคือสีของข้าวที่ เก่า ยายตักข้าวใส่บาตรผม แล้วตามด้วยกับข้าว เป็นปลาทอดหนึ่งชิ้น ผมรู้สึกเย็นวาบที่มือ ไม่ใช่เพราะอากาศ แต่เพราะปลายนิ้วของยาย ปลายนิ้วเหี่ยวๆของแก เฉียดผ่านขอบบาตรมาโดนหลังมือผมแวบหนึ่ง มัน เย็นครับ เย็นเหมือนน้ำแข็ง ไม่ใช่ความเย็นตามธรรมชาติของอากาศยามเช้า แต่มันเป็นความเย็นที่ตายด้าน เย็นจนผมสะดุ้งเล็กน้อย เมื่อใส่บาตรเสร็จ แกเงยหน้าขึ้นมามองผม ครั้งนี้แกไม่ได้ยิ้ม ดวงตาที่ขุ่นมัวของแกจ้องมองมาที่ผม นิ่ง ไม่กระพริบ มันเป็นสายตาที่ว่างเปล่า จนผมรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งแผ่นหลัง ยะ ยะถา ผมพยายามเริ่มบทสวด แต่เสียงสั่นเล็กน้อย หลวงตามีเริ่มสวดนำด้วยเสียงที่ดังและหนักแน่นกว่าปกติ ยะถาวาริวาหาปูรา ผมรีบสวดตามจนจบพลอน ยายแกนั่งพนมมือนิ่ง แต่แทนที่จะก้มกราบเหมือนทุกวัน แกกลับยังคงจ้องมองผม จนกระทั่งผมปิดฝาบาตรและหลวงตามีหันหลังเดิน แกก็ยังจ้องอยู่แบบนั้น ผมรีบหันหลังเดินตามหลวงตา กลิ่นอับชื้นปนหวานเลี่ยนนั้น ติดอยู่ที่จมูกผม และคราวนี้ผมได้กลิ่นมันออกมาจากข้าวในบาตรของผมด้วย บทที่สามข้าวบูดและมื้อที่ซีดเผือด เช้าวันที่ห้า ผมยอมรับว่าผมเริ่มรู้สึกไม่อยากเดินไปถึงบ้านหลังสุดท้าย ตลอดคืนผมแทบไม่ได้จำวัด ผมพยายามสวดมนต์ แต่ภาพสายตาว่างเปล่าของยายท้ายบ้าน กับสัมผัสเย็นเฉียบที่หลังมือ มันคอยวนเวียนรบกวนจิตใจ กลัวอะไรหลวงพี่เจ ยายแกแค่ไม่สบายหรือเปล่า ผมพยายามปลอบใจตัวเอง แต่เมื่อเราเดินไปถึงหน้าบ้านหลังนั้น กลิ่น กลิ่นในเช้านี้รุนแรงขึ้นมากครับ มันไม่ใช่แค่กลิ่นอับชื้น ปนหวานเลี่ยนอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือกลิ่นเน่า เป็นกลิ่นเน่าจางๆ ที่ถูกกลบด้วยกลิ่นเครื่องหอม หรือแป้งร่ำแบบโบราณ มันเป็นกลิ่นที่ชวนอาเจียนที่สุดเท่าที่ผมเคยได้กลิ่นมา ผมยกแขนเสื้อขึ้นมาปิดจมูกโดยไม่รู้ตัว แต่หลวงตามีเหลือบมองผมนิ่งๆ ผมจึงต้องลดแขนลงและสำรวมอาการ ประตูแง้มเปิด เสียงบานพับดัง ยาวนานกว่าปกติ ร่างของยายปรากฏตัวในความมืดยามเช้ามืด สภาพของแกในเช้านี้ทำให้ผมแทบจะก้าวขาไม่ออก ผิวของแกตอนนี้ไม่ใช่แค่ซีด แต่มันเขียวคล้ำเป็นจ้ำๆ โดยเฉพาะบริเวณข้อนิ้วมือและลำคอ ริมฝีปากที่เคยเหี่ยวแห้ง บัดนี้กลับบวมเป่งเล็กน้อย และมีสีคล้ำจัด ดวงตาที่เคยขุ่นมัว ตอนนี้มันลอย ลอยขวาง และไม่มีจุดโฟกัสใด ๆ และที่น่ากลัวที่สุด คือมีน้ำเหลืองซึมออกมาจางๆ ที่มุมปากของแก แกไม่ได้เดินออกมาครับ แกขยับออกมา ท่าทางแข็งทื่อเหมือนหุ่นกระบอกที่ข้อต่อฝืดเคือง ผมตัวแข็งทื่อทำอะไรไม่ถูก ลมหายใจติดขัด หลวงตามีขยับมายืนบังผมไว้เล็กน้อย แล้วท่านก็เปิดฝาบาตรของท่านเอง อาตมามารับแทนหลวงพี่เขา หลวงตาพูดด้วยเสียงเรียบ แต่กังวาน ยายค่อยๆเงยหน้า ดวงตาที่ลอยขวางนั้น พยายามหันมามองผมที่อยู่หลังหลวงตา นิมนต์ เสียงที่ออกมา มันไม่ใช่เสียงคน มันเหมือนเสียงลมที่รอดผ่านช่องแคบๆ แหบ และเปียกชื้น มือที่เขียวคล้ำและบวมเล็กน้อยของแก ค่อยๆล้วมลงไปในหม้อข้าว แต่แกไม่ได้ใช้ทัพพี แกใช้มือ แกหยิบข้าวขึ้นมาปั้นหนึ่ง ผมเห็นมันเต็มสองตา ข้าวในมือแกมันแฉะ เละ และมีสีเหลืองคล้ำ ที่ปลายข้าวนั้นมีจุดสีดำอมเขียว เล็กๆ เหมือนรา แกค่อยๆยื่นมือที่กำข้าวนั้นมาใส่ในบาตรของหลวงตามี พอแล้วโยม หลวงตามีพูดเสียงแข็งขึ้น เท่านี้พอแล้ว แต่ยายไม่หยุด แกยังคงยื่นมือสั่นๆนั่นเข้ามา ดวงตาของแกจ้องผมเขม็ง วินาทีนั้น หลวงตามีได้ทำในสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ท่านยกฝาบาตรขึ้นมา กระแทก ปิดบาตรของท่าน ดังปึง มือของยายชะงักค้างกลางอากาศ ข้าวที่เน่าเละนั้นร่วงหล่นลงบนพื้น ที่นี่ไม่ใช่ที่ของโยมแล้ว หลวงตากล่าวเสียงเข้ม ไปตามทางของโยมเถอะ ยายยืนนิ่งอยู่แบบนั้น น้ำเหลืองที่มุมปากไหลยืดลงมาเป็นทาง แกไม่พูดอะไร แต่ผมได้ยินเสียง เป็นเสียงครืด คราด เบาๆ ดังมาจากในลำคอของแก หลวงตามีคว้าแขนผม กลับวัด รีบเดิน ผมกับหลวงตารีบก้าวเท้ากลับวัดทันที ผมไม่กล้าหันกลับไปมอง ผมได้ยินแค่เสียงประตูไม้ที่ค่อยๆปิดลงอย่างเชื่องช้า ตลอดทางกลับวัด ผมตัวสั่นไม่หยุด หลวงตาครับ นั่นมัน นั่นมันอะไรครับ หลวงตามีไม่ตอบ ท่านเดินนำผมอย่างรวดเร็ว เหงื่อแตกพลัก ทั้งที่อากาศยังเย็น หลวงตา ผมกลัว ตั้งสติไว้ สวดพุทโธในใจ อย่าหยุด กลับถึงวัดแล้ว ห้ามฉันอะไรในบาตรของวันนี้เด็ดขาด โดยเฉพาะของจากบ้านหลังนั้น บทที่สี่ ความจริงท้ายหมู่บ้าน ตลอดทั้งวันนั้น ผมเอาแต่สวดมนต์อยู่ในกุฏิจิตใจไม่สงบเลย จนกระทั่งช่วงบ่ายแก่ๆ เรื่องราวก็กระจ่าง มีรถตำรวจและรถของหน่วยกู้ภัย ขับเข้ามาในหมู่บ้าน มุ่งตรงไปยังบ้านหลังสุดท้ายท้ายหมู่บ้าน ชาวบ้านเริ่มมามุงดูกัน ไม่นานนัก ลูกศิษย์วัดคนหนึ่งก็วิ่งหน้าตาตื่นมาหาหลวงตามีที่ศาลา หลวงตาครับ หลวงตาแย่แล้วครับ มีอะไรค่อยๆพูด ยายท้ายบ้านครับหลวงตา ยายแก ยายแก ตายอยู่ในบ้านครับ ผมที่นั่งอยู่ตรงนั้นถึงกับตัวชาดิก ลูกศิษย์วัดเล่าต่อด้วยอาการตื่นเต้น ชาวบ้านแถวนั้นได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาหลายวันแล้ว นึกว่าสัตว์ตาย แต่วันนี้มันเหม็นแรงมากจนทนไม่ไหว เลยแจ้งผู้ใหญ่บ้าน พอตำรวจมาพังประตูเข้าไป ก็เจอยายแกนอนตายอืดอยู่บนแคร่ไม้ในครัวครับ ผมแทบจะสำลักลมหายใจ อืด ครับหลวงตา ตำรวจเขาบอกว่า สภาพศพนี่น่าจะตายมาแล้วไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า วัน สี่ถึงห้า วัน หัวใจผมหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม ถ้าแกตายมาแล้ว สี่ถึงห้า วัน แล้วใครที่ออกมารอใส่บาตรผมในเช้าวันที่สี่ แล้วร่างที่แทบจะเน่าเปื่อยที่พยายามยื่นข้าวบูดบูดให้หลวงตามีในเช้าวันที่ห้า มันคืออะไร เย็นวันนั้นหลังจากที่หน่วยกู้ภัยนำร่างไร้วิญญาณของยายออกไปแล้ว หลวงตามีเรียกผมไปพบ ท่านมองผมนิ่ง อาตมารู้ว่าเธอกลัว แต่เธอต้องตั้งสติให้ดี หลวงตาครับ ทำไม ทำไมถึงเป็นแบบนั้น หลวงตามีถอนหายใจยาว ยายแกคงจะตายในคืนวันที่สาม หลังจากที่เธอไปบิณฑบาตวันนั้น แกเป็นคนยึดมั่นในการทำบุญมาก จิตสุดท้ายของแกคงยังผูกพัน ยังห่วงว่าจะไม่ได้ใส่บาตรในตอนเช้า จิตที่ยึดติดมันทรงพลัง มันผูกมัดวิญญาณไว้กับกิจวัตรเดิมๆ แกไม่รู้ตัวหรอกว่าแกตายแล้ว แกรู้แค่ว่าตีสี่ครึ่งพระจะมา แกต้องตักข้าว แล้ว แล้วที่ผมเห็น สิ่งที่เธอเห็นในวันแรกๆที่แกเริ่มแปลก คือจิตของแกที่พยายามดึงร่างกายที่ตายแล้วให้ลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่เคยทำ แต่สังขารมันไม่เที่ยง ร่างกายมันเน่าเปื่อยไปตามกาล วันที่สี่ร่างก็เริ่มซีด วันที่ห้าร่างก็เริ่มเน่า กลิ่นที่เธอได้คือกลิ่นศพของแกเอง ข้าวที่แกตักก็คือข้าวในหม้อที่แกหุงทิ้งไว้ มันก็บูดเน่าไปพร้อมกับร่างแกนั่นแหละ ผมขนลุกซู่ไปทั้งตัว ที่อาตมาต้องขยับไปบังเธอ เพราะอาตมาเห็นแล้วว่า ดวงจิตของแกมันเริ่มขุ่น มันเริ่มไม่ใช่ความตั้งใจดีแล้ว มันเริ่มเป็นความยึดติด และมันเริ่มจ้องเธอ พระใหม่อย่างเธอจิตยังไม่แข็งพอ ถ้าเธอยังรับของจากมือแก วิญญาณแกอาจจะตามเธอกลับมาวัดได้ คืนนั้นผมสวดมนต์แผ่เมตตา อุทิศส่วนกุศลทั้งหมดที่ผมมีให้กับยายท้ายบ้าน หลังจากวันนั้นผมก็ไม่เคยเดินบิณฑบาตไปถึงท้ายหมู่บ้านอีกเลย และอีกไม่นานผมก็ลาสิกขาบท แต่ภาพของดวงตาที่ลอยคว้าง มือที่เขียวคล้ำ และกลิ่นข้าวบูดที่ปนเปื้อนกลิ่นศพ มันยังคงชัดเจน ราวกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน
ขอบคุณคุณเจสำหรับเรื่องเล่าที่ทั้งน่าสะพรึงกลัวและน่าเวทนานี้ครับ และขอขอบคุณผู้ฟังคืนหนึ่งมีผีทุกท่านที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบเรื่อง เรื่องราวในค่ำคืนนี้มันทิ้งข้อคิดหลอนๆให้เราได้ขบคิดนะครับว่า ความยึดติดไม่ว่าจะเป็นความยึดติดในความชั่ว หรือแม้แต่ความยึดติดในความดี ก็อาจจะกลายเป็นโซ่ตรวนที่น่ากลัวที่สุด เพราะความตายบางทีมันอาจจะหยุดได้แค่ลมหายใจ แต่มันหยุดความอยากไม่ได้สำหรับคืนนี้ คืนหนึ่งมีผีขอลาไปก่อน ราตรีสวัสดิ์ครับ